ครับผมก็ ทำการย้ายเต็นท์ครับผม มาตรงต้นไม้ครับผมมีพื้นที่ดึงทาร์ป แล้วก็ผูกเปครับ ก็ดีหน่อยตอนแรกเราอยู่ตรงนู้นครับ ตรงนี้ แล้วก็ตอนที่เรามามันตอนเย็นแล้วครับผมตรงบริเวณตรงนี้เรามันมี นักท่องเที่ยว ก่อนหน้านี้เขามากลางแล้วผมไม่รู้ว่าเขานอนกี่วันแต่ว่าวันนี้เขากลับแล้วเขาลงละ เราก็เลยย้ายมาตรงนี้ครับผมของเรานอนอีกคืนนึงครับ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำว่าผมว่าเป็นยังไงเราตักน้ำกันยังไง เราเลือกที่จะอยู่ใกล้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะแบ่งหญิงชายครับผมไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ของผู้หญิงครับตัวนี้ของผู้ชาย ครับผมแบ่งกันสองฝั่งแล้วก็ทางด้านหลังครับเป็นของผู้หญิงครับ แต่ก่อนที่ผมดูรีวิวเราจะมี อี ร่องน้ำครับผมเป็น ทานน้ำ ตรงจุดนี้ครับ เราจะต้องไปเช่าขันกับ คู่ถังครับ มาตักน้ำเพื่อเอาเข้าไปใช้ในห้องน้ำครับผมไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามแต่เข้าสุขาอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าแปรงฟันครับทุกอย่างเลยเราต้องมาตักเอาเองครับ แต่ว่าตอนนี้ มีเครื่องสูบน้ำครับก็จะสูบจาก จุดนี้ ขึ้นไปด้านบนครับ จะมีแท้งอยู่แล้วก็ส่งผ่านท่อลงมาตรงตรงนี้ครับผมตรงท่อต่างๆให้เราเอาถังน้ำ เอาถังน้ำมาเปิด เปิดรองมาแล้วนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเดินลงไป อ่าน้ำไม่ออก ก็จะมา เปิดเอาน้ำครับผมเปิดเอาน้ำเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรก็ว่ากันไปครับผมห้องน้ำก็ประมาณนี้ครับผมมีสองฝั่งครับมีฝั่งนู้น มีฝั่งทางนู้นครับผมเป็นลานที่สอง ลานที่สองเนี่ยจะเป็นติดกับทางฝั่งของ ไอจุดบริการนักท่องเที่ยวครับผมของเจ้าหน้าที่เขาครับผมชั่งน้ำหนักอะไรต่างๆก็อยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นทั้งหมดเลย ส่วนฝั่งนี้เป็นลานหนึ่งครับผมก็จะเดิน เข้ามาตรงลานกลางเต็นท์เสร็จปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาครับผมเราจะเจอเป็นลานหนึ่งเลยซึ่งถ้าเป็นลานสองก็จะเลี้ยวซ้ายไปทาง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับผมใครที่จ้างลูกหาบอะไรก็ จะต้องเอาของไปชั่งน้ำหนักที่นู่นครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอีกทีครับผม นี่เราดูฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้อยู่ใกล้ห้องน้ำครับตอนนี้เต็นท์เราแล้วก็ติดกับห้องน้ำเลยครับผมก็ง่ายๆสะดวกครับผม เดี๋ยวรอดูฝนนะครับผมถ้าฝน หยุดตกหรือฟ้าเปิดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปเดิน เดินมันจะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติครับผมเป็นเส้นทางเดินรอบลานสนนะครับผมก็จะเดิน ออกไปนู่นครับแล้วก็วน วนมานี่แหละครับผมแล้วก็กลับเข้ามานี่แหละก็ประมาณใช้เวลาเดินประมาณสองชั่วโมงครับ แต่ถ้าแวะนานหน่อยก็น่าจะเลทนานเพราะว่ามันมีจุดชมวิวมีอะไรด้วยครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับเดี๋ยว ตอนนี้เราย้ายเต็นท์กันมาเสร็จละ ก็ ห้าโมงละห้าโมงกว่าๆแล้วเริ่มหิวละเดี๋ยวเราทำกับข้าวครับผมทำกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงเราไป เดิน ศึกษาธรรมชาติอีกทีหนึ่งครับ ขอขวดน้ำหน่อย เดือดแล้ว มาใส่มาม่า อืม จะลอยไปไหน คุณรู้ไหมว่าทำไงถึงจะอร่อยเอาไอ้นั่นมาใส่ด้วยนะ
อะไร
ถ้ามันไม่ถึงอี
ไม่หรอ
พริกเกลือเจ้านะ ไม่มีประโยชน์นะ ของข้าวม่วงไม่กินดีกว่า อ๋อมีสามอย่างเหรอเกลือผงชูรสน้ำตาลพริก
น้ำตาลไม่มี
ไม่น่าละเค็ม
แล้วก็ไม่ชอบน้ำตาล
<laughs> ก็กันนึกว่าใส่อยู่แต่ทำไมมันเค็มจังวะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ ไปดูเส้นทางครับผมว่าจะไปเจออะไรกันบ้าง
คนก็เดินเยอะอยู่นะ
พิชิตภูเดียวเที่ยวสองแผ่นดินโอเคครับผมเรามาถึงจุดที่ ต้องถ่าย ภาพถ่ายรูปกันแล้ว ตรงนี้เป็น เขาเรียกอะไรอะเส้นแบ่งเขตแดนประเทศครับผม ฝั่งที่เราอยู่ตอนนี้เป็นประเทศไทยครับ อีกฝั่งหนึ่ง
ทางนี้เป็นประเทศลาว เราอยู่ประเทศลาวแล้ว
เราข้ามมาอยู่ฝั่งลาวแล้วครับตอนนี้ เนี่ยฝั่งนี้คือฝั่งลาวครับผม
เก้าศูนย์เก้า
โอเคครับผมแวะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เส้น แบ่งแดนไอ เขาเรียกอะไรนะสะดือเหรอ จุด แบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยประเทศลาวครับ เสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อครับผม เดินไปเรื่อยๆครับเส้นทางเส้นนี้ศึกษาธรรมชาตินะครับเป็นเส้นทางที่ตรงป้ายก็เขียนบอกไว้ว่าเราต้องใช้เวลาเดินประมาณ เกือบสองชั่วโมง ก็น่าจะ ไกลอยู่แต่เป็นเส้นทางเดินที่เป็นเส้นทางเดินแบบง่ายครับ ก็ตามที่เห็น ที่ก่อนหน้านี้ที่เดินมาครับผมก็จะเป็นทางเดินไปเรื่อยๆครับผมบน พื้นที่ เรียกอะไรอะทุ่งหญ้า ทางเดินสบายๆครับ มันจะต่างกันกับตรงเนินต่างๆที่เราลุยกันมาเมื่อวานนี้ เฮ้ยเรามาเดินสบายๆครับ มาดูว่าข้างบนนี้ มีอะไรมั่งเผื่อใครที่จะ มาพิชิต ภูสอยดาว แต่จริงๆแล้วไอ้ตรงที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่จุดสูงสุดครับ มันจะมีจุดสูงสุดซึ่งอีตรงนั้นน่ะ จะต้องให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนพาขึ้นไปซึ่งผมไม่แน่ใจว่ารายละเอียดในเรื่องของการจะขึ้นไปตรงนั้นน่ะ ต้องเป็นฤดูกาลไหมหรือว่าไปได้ตลอดแต่ ที่แน่ๆก็คือ ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวไปเองต้องมีเจ้าหน้าที่พาไปเท่านั้น ก็คือเป็นจุดสูงสุดของภูสอยดาวครับ ส่วนที่เรามากันตอนเนี้ย ก็คือ พื้นที่ลานสน เป็น ต้นสนทั้งหมดเลยเป็นโล่งๆเราก็กางเต็นท์อยู่ตรงนี้กัน แต่กว่าจะขึ้นมาถึงนี้ได้ก็อย่างตามคลิป เมื่อวานครับ หนักเอาเรื่องเหมือนกัน บรรยากาศบนนี้นะครับผมถ้ามาตอนตอนนี้ที่เรามากันก็คือเดือนกรกฎาคมครับ ก็ จะมีฝนตกปล่อยๆแล้วก็ตกหนักบ้างบางช่วงเป็น ระยะเวลาไม่นานครับแล้วก็จะมีหมอกลอยฟุ้งมาอย่างฝั่งโน้นครับที่เราเห็นไกลๆ เป็นหมอกลอยฟุ้งมาคือพอมีฝนตกปุ๊บ ก็จะมีหมอกฟุ้งขาวๆบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ คล้ายๆกับที่ผมไป ไทรทองอุทยานแห่งชาติไทรทองที่ชัยภูมิก็จะประมาณนี้เหมือนกัน เป็นหมอกฟุ้งๆขาวๆเวลาฝนตก อากาศดีครับผม เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติก็เดินสบาย เดินง่าย แต่แนะนำอย่างน้อยๆมาต้องสองคืนครับเพราะว่าเราขึ้นมาวันแรกอ่ะเราเหนื่อย เราคงไม่อยากมาเดินมาทำอะไรหรอกเราคงอยากพักนวดขาหรืออะไรพวกเนี้ยอืม สำหรับคนที่ไม่ได้ฟิตร่างกายมาดีนะ แต่ถ้าคนที่เป็นนักกีฬาแล้วอะไรนี้ผมว่าเดินขึ้นมาวันหนึ่งแล้วก็มาเที่ยวด้วยเนี่ยน่าจะได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลมาก แต่ละที่ที่เราจะต้องเดิน แต่ถ้าจะเอาสบายๆก็สักสองคืนครับ แบกอะไรไม่ไหวก็ลูกหาบครับผม แต่อย่างที่เรามากันนะคือเราแบกขึ้นมาเอง ก็เลย จะค่อนข้างเซฟของหน่อยก็คือเอามาเยอะไม่ได้ เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันต่อครับผมว่าจะเจออะไรมั่งครับ
ตองมันนั่งข้างล่างอะตอง แต่ไม่เยอะเท่าข้างบน
เรามาถึงป้ายนี้แล้ว
เขาบอกห้าม
เขาบอกว่าห้ามตรงไปให้เลี้ยวซ้าย
เขาบอกห้ามตรงไปเราเลี้ยวขวาได้ไหม
<laughs> เส้นทางกับลานกางเต็นท์ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวโอเคเราจะเลี้ยวซ้ายไปฝั่งโน้น เพื่อที่จะกลับไปลานกางเต็นท์ ของเรา หมอกจางๆและควัน เนินฝั่งทางด้านขวาครับ ที่เราเจอป้ายมาเมื่อกี้นี้ที่บอกห้ามตรงขึ้นไปครับผม เพราะว่าน่าจะ อาจจะเกิดอันตรายได้ครับผมถ้าขึ้นไปโดยที่ไม่มี เจ้าหน้าที่ แต่ว่าเป็นวิวหน้าผาที่ ยาวลงข้างล่างครับผมน่าจะ เอาเรื่องอยู่นะ
สวยมากอ่ะ ไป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  โอ้ วิวสวยมาก นั่งรอเลย เผื่อหมอกหาย จะได้ชมวิว
วิวทางด้านขวามือเราครับผม ถ้าไม่มีหมอกเนี่ยน่าจะ เป็นวิวภูเขาที่สวยครับ แต่ว่าเราเห็นมันมีอีกเนินหนึ่งอยู่ข้างหน้าเดี๋ยว เรา เดินไปเนินโน้นดูเผื่อ หมอกจะจางๆลงตอนที่เราไปถึง นี่เราเริ่มเดิน โค้งกลับไปที่พักแล้วครับ น่าจะสักประมาณครึ่งทางได้
อ๋อฝนไม่ต้องมาเลย ไม่สวย
เดินชมวิวครับผม เลียบหน้าผามาเรื่อยๆครับ มี หมอก มีเมฆ เราอยู่สูงในระดับถึงกับว่าน่าจะใกล้เคียงกับที่เมฆอยู่ครับ มาเราดูจากหมอกที่มันนิ่งๆ แล้วก็ในระดับที่มองขึ้นไปอีกนิดเดียวก็เจอเมฆละ อากาศดีครับผม ใครมาก็แนะนำครับผมเดิน ไม่เหนื่อยครับเดินสบายสบาย รอบลานสนครับ อากาศดีด้วย มาขึ้นมาถึงจุดชมวิวแล้วครับ จุดสูงสุด มองลงไปด้านล่างเราจะเห็นว่ามีเต็นท์ เป็นพื้นที่กางเต็นท์ครับผมลานสน เอออันตรายหน้าผาสูงชัน เดิน เดินรอบแล้วครับผมตอนนี้กำลังจะเดิน เข้าสู่ที่พักครับจุดกลางเต็นท์ของเรา แต่ว่า เดี๋ยวมันมีทางที่เราจะต้องแวะไป ดูน้ำตกกัน น่าจะเป็นที่สุดท้ายครับผมของการเดิน เส้นทางศึกษาธรรมชาติ อันเนี้ย ขวาไปเลย น้ำตกสายทิพย์ครับผม ไปกัน หลักๆแล้ว เส้นทางศึกษาธรรมชาติเราก็จะเป็น ฝั่งทางด้านที่เราเริ่มเดินครับผมก็จะเป็น ทางเดินที่ค่อนข้างที่จะเป็นทราย หญ้าไม่ค่อยเยอะ ก็จะไม่ค่อยแฉะครับ จะเป็น ก้อนหินซะมากกว่า แล้วก็ มาเดินมาถึงประมาณครึ่งทางก็จะเริ่มเข้าอีกโซนหนึ่งซึ่งจะเป็นโซนของ ดอก หงอนนาคครับ ก็จะเริ่มมีหญ้ามีอะไรแล้วทางเดินก็จะเริ่มแฉะ แล้วก็วนโค้งกลับมาจนมาถึง จุดนี้ครับผมจะเข้าที่พักแล้ว ก็จะมาเจอป้ายน้ำตก ที่เดินก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม ในข้างบนใน ในส่วนของ ลานกางเต็นท์ น้ำตกนี่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละ หลังจากนี้ก็เดินกลับเข้าเต็นท์ครับผม พักผ่อน ทำกับข้าวเย็น นอน ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้ เก็บของเดินทางกลับครับผม โอเคไว้ไปเจอน้ำตกกันครับ ทางลงน้ำตกค่อนข้างชันนะครับ ไอ้ขาขึ้นน่าจะเหนื่อยอยู่ เพราะมันเป็นขั้นบันได แต่ไหนๆเราก็มาแล้วครับ คงไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆ เราต้องมาสำรวจให้หมดทุกที่ สูงมากเลยครับ ไอ้ขากลับขึ้นไปน่าจะเหนื่อยอยู่ ไปกันต่อครับ ทางลงน้ำตกเราโหดมาก
ลงตรงนี้แน่เลย
ลงไหมล่ะ หรือไม่ลง
ฮะ
ลงไหมหรือไม่ลง
ลง
อ่าลงอ่ะ
ลงพอไม่ลง
ลงมาเจอจังหวะฝนตกพอดีครับ ชุ่มฉ่ำมาเลยทีเดียวเชียว กลับมาถึงที่พักแล้ว เดี๋ยว พักสักหน่อยครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เย็นๆทำกับข้าว บรรยากาศตอนเย็นๆครับผมหลังจากไปเดิน ดูเส้นทางธรรมชาติมาครับ ก็ เริ่มหิวละเรา กำลัง ทำกับข้าวกันครับผมตอนนี้หุงข้าวอยู่ครับ เราหุงด้วยการ ใช้หม้อครับผม มีสักพักน่าจะ ได้ที่แล้วครับ ปิดไว้ก่อน หมอกฟุ้งครับผมฝนตก จุดสุดท้ายแล้วครับผมเดินมาจนจะถึงที่พักแล้วไปแวะน้ำตกเท่านั้นแหละ ฝนเต็มที่เลยครับ โอเคครับผม ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ กับบรรยากาศฟ้าเปิดนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ให้เราได้ดูวิว เวลาเดินกลับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ